อด สี่ ปีที่เขาเป็นประธานาธิบดีมีถูกฟ้องร้องหลายคดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเลี่ยงภาษีหรือคดีที่เกี่ยวกับผู้หญิงคุณ Saolak Chak ดูแล้วทรัมป์เขาจะปวดหัวกับคดีไหนมากที่สุดครับเนี่ย
พอกันทุกคดีเลยค่ะ เพราะว่าอย่าลืมว่าในช่วง สี่ ปีที่ผ่านมา ทรัมป์ได้รับเอกสิทธิ์คุ้มกันในฐานะประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา ก็เลยทำให้คดีเนี่ยไม่มีความคืบหน้า แต่ว่าทันทีที่ทรัมป์เนี่ยหมดวาระ ยี่สิบ มกราคมปีหน้าเอกสิทธิ์เหล่านั้นก็จะหมดไปด้วยนะคะ ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ คดีที่ทรัมป์จะต้องเผชิญนะคะ เป็นคดีความที่เกิดขึ้นทั้งก่อนและระหว่างการที่ทรัมป์ดำรงตำแหน่งค่ะ และคดีที่ได้รับความสนใจและก็กลายเป็นกระแสในช่วงก่อนการเลือกตั้งเมื่อไม่นานที่ผ่านมาก็คือ คดีเลี่ยงภาษี คดีนี้นะคะหนังสือพิมพ์ New York Times ค่ะ เป็นฝ่ายที่นำมาเปิดเผย คดีนี้ยื่นฟ้องโดยกระทรวงยุติธรรมของสหรัฐนะคะ เพราะเขาพบว่าในปี สองพันสิบหก และ สองพันสิบเจ็ด ทรัมป์จ่ายภาษีปีละ เจ็ดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐ หรือปีละประมาณ สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ซึ่งทรัมป์ปฏิเสธเรื่องนี้ และยืนยันว่าตัวเขาจ่ายภาษีหลายล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ว่าทรัมป์ไม่มีหลักฐานใดๆมาแสดงค่ะ คดีต่อมาก็เกี่ยวข้องกับภาษีเช่นกัน อันนี้เป็นคดีที่อัยการในนครนิวยอร์กยื่นฟ้องทั้งตัวของทรัมป์แล้วก็บริษัท Trump Organization นะคะ ซึ่งเป็นบริษัทของครอบครัวเมื่อสองปีก่อนค่ะ ในข้อหาโกงภาษีค่ะ อัยการระบุว่าทรัมป์และบริษัทแจ้งมูลค่าทรัพย์สินเป็นเท็จ เพราะว่าต้องการจ่ายภาษีน้อยกว่าความเป็นจริง รวมทั้งยังได้ปลอมแปลงผลประกอบการของบริษัทอีกด้วย แน่นอนว่าทรัมป์ปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมด โดยระบุว่าเป็นการคุกคามที่มีแรงจูงใจทางการเมือง และประเด็นสำคัญที่ทำให้คดีนี้ได้รับความสนใจ เพราะอัยการเรียกร้องให้ศาลออกคำสั่ง ให้ทรัมป์ต้องเปิดเผยรายละเอียดของการจ่ายภาษีในช่วง แปด ปีที่ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทรัมป์บ่ายเบี่ยงมาโดยตลอดค่ะ ข้อเรียกร้องเรื่องการแจกแจงภาษีของทรัมป์มาจากการขยายผลในคดีที่เกิดขึ้นเมื่อ สี่ ปีก่อน ก่อนที่ทรัมป์จะเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีค่ะ โดยอัยการในนครนิวยอร์กนะคะกล่าวหาว่าไมเคิลโคเอนซึ่งเป็นอดีตทนายความของทรัมป์ จ่ายเงินค่าปิดปากให้กับหญิงสาวสองคนที่เคยมีความสัมพันธ์ฉันชู้สาวกับทรัมป์ค่ะ ในข้อกล่าวหาระบุว่าหญิงสาวคนหนึ่งเป็นนักแสดงในภาพยนตร์สำหรับผู้ใหญ่ และอีกคนหนึ่งเป็นนางแบบนิตยสารเพลย์บอยซึ่งทรัมป์ไม่ต้องการให้ทั้งคู่ออกมาเปิดเผย
And actively win.
เรื่องความสัมพันธ์ในอดีต และคดีนี้เองนะคะที่ถูกขยายผลจนลามไปถึงการสอบสวนเรื่องการจ่ายภาษี ที่อัยการขอให้ทรัมป์เปิดเผยข้อมูลการยื่นภาษี ที่ผ่านมาทรัมป์นั้นได้แต่อ้างว่าจ่ายภาษีหลายล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ก็ไม่เคยนำหลักฐานออกมาแสดงค่ะ อีกคดีหนึ่งที่ถือว่าค่อนข้างจะร้ายแรงก็คือคดีที่จีนแคโรลนะคะ เธอคนนี้ค่ะเป็นอดีตนักเขียนของนิตยสาร แอล เธอได้ยื่นฟ้องทรัมป์ในข้อหาหมิ่นประมาทเมื่อปีที่แล้วนะคะ ขณะที่ทรัมป์นั้นแก้ต่างว่าแคโรลโกหก แต่งเรื่องว่าเธอถูกเขาข่มขืนในห้างสรรพสินค้าที่นครนิวยอร์กในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ โดยมีเป้าหมายเพื่อกระตุ้นยอดขายให้กับหนังสือที่เธอเขียนขึ้นมาเองค่ะ ซึ่งทนายความของแคโรลได้ยื่นเรื่องต่อศาลขอให้ทรัมป์นั้นมอบ ดี เอ็น เอ เพื่อนำมาเป็นหลักฐานประกอบการพิจารณาคดีค่ะ ที่ว่ามาทั้งหมดนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของคดีความที่ทรัมป์ต้องเผชิญนะคะ ยังมีผู้หญิงอีกหลายคนที่ออกมาเปิดเผยว่าพวกเธอเคยถูกทรัมป์ล่วงละเมิดทางเพศต่างกรรมต่างวาระ ซึ่งทรัมป์ปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมด แต่หลังจากที่ทรัมป์หมดวาระการดำรงตำแหน่งในวันที่ ยี่สิบมกราคม
So thank you very much.
ปีหน้า
We'll maybe see you later.
มีความเป็นไป ได้ค่ะ
Exciting day.
ว่าอาจจะมีผู้เสียหายรายอื่นๆทยอยกันออกมาฟ้องร้องทรัมป์ค่ะ
And for you, appreciate everything you've all done.
ก่อนหน้านี้นะคะ ทรัมป์เคยพูดว่าตัวเขามีอำนาจในการอภัยโทษให้กับตัวเอง ซึ่งเรื่องนี้ยังไม่ชัดเจนว่าเป็นความจริงหรือไม่ค่ะ แม้ว่าประธานาธิบดีสหรัฐจะมีอำนาจอภัยโทษให้กับผู้ที่ถูกตัดสินว่ากระทำความผิดได้จริง แต่ว่าที่ผ่านมายังไม่เคยมีประธานาธิบดีสหรัฐคนไหน อภัยโทษให้กับตัวเองมาก่อนค่ะ คุณวราวิคุณพรวดี ถ้าหากถึงเวลานั้นทรัมป์ทำจริงๆ คือขออภัยโทษให้กับตัวเอง เรื่องนี้ก็จะเป็นประเด็นที่ต้องมีการถกเถียงกันอย่างกว้างขวางในเชิงกฎหมายก็รอติดตามกันนะคะ